บีบก็ตามบีบบีบบีบ
ได้ค่ะ
ไม่รู้เลยนะ
ฟังฟังก่อนหายใจลึกๆเดี๋ยวเป็นลม
ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็จะมีครั้ง ยี่สิบเก้า สามสิบ อะไรจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวจนกว่าเขาจะแบบบอกว่าคุณไม่สามารถบริจาคได้อีกแล้วค่ะ อีทจะทำจนถึงวันนั้น แล้วก็ครั้งต่อไปอะค่ะ ทุกคนอีทมีความประสงค์ตั้งใจที่จะบริจาคร่างกายแล้วนะคะ เนื่องจากว่าดวงตาอีทบริจาคไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้เหลือร่างกายค่ะ เพราะ สวัสดีค่ะทุกคน Eeds channel ค่ะ อีเดงค่ะ วันนี้นะคะ ใกล้จะเปิดเทอมละอีมีภารกิจหลายอย่างที่หลังจากกลับมาจากหลีเป๊ะนะคะ ที่จะต้องทำก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอมนะคะลำดับแรกเลยวันนี้อีไปถ่ายรูปมาเพื่อที่จะไปออกบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ ใครจะทำประกันวินาศภัย ประกันพรบอะไรติดต่ออีได้นะ นอกจากอาชีพหลักแล้วเราก็ต้องทุกคนต้องมีอาชีพเสริมใช่ไหม หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ อีกก็ไปออกบัตรประชาชนมาใหม่นี่ค่ะฉายลายเลยสดๆร้อนๆขออภัยที่ต้องเบลอนิดนึงนะคะ เพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวและที่สำคัญวันนี้ เดี๋ยวหลังจากอีทไปออกประกันบัตรนายหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ถึงเวลาบริจาคเลือดนะคะ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ค่ะทุกคนเนื่องในเดือนเกิดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยเกริ่นกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่คอปคอปอพอกันก่อนนะคะ ทุกคนไปค่ะ ทุกคนตอนนี้อีกก็ถึงคอปอพอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีจะไปออกบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยก่อนนะคะ ทุกคนซึ่งจะเป็นครั้งแรกจริงๆอ่ะอีเราสอบได้หลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่าพอหมดอายุแล้วอีไม่มีเวลามาต่อไม่มีเวลาอบรมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยขาดไปแต่รอบเนี้ยจะไม่ให้ขาดแล้วค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราได้ไปบริจาคเลือดกันต่อนะคะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมารับเองแล้วนะคะ ขั้นตอนขอรับนายหน้าอนุญาตประกันภัยนะคะ เราก็สแกนตัวนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ แล้วพอเขาออกบัตรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราจะมารับตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอีได้บัตรนายหน้าประกันวินาศภัยโดยตรงมาแล้วนะคะ ใครจะทำประกันรถพรบติดต่ออีได้นะคะ ใช้เวลาในการทำแป๊บเดียวเองค่ะทุกคนไปสถานีต่อไปเดี๋ยวอีจะไปบริจาคเลือดค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่โรงพยาบาลเลยนะคะ วันนี้ภารกิจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ตอนนี้ใกล้ถึงโรงพยาบาลสุราษฎร์แล้วนะคะ รถก็จะติดหน่อยหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ทันเยอะนะ เพราะตอนนี้บางโรงเรียนเขาโรงเรียนเปิดเทอมแล้วค่ะ ของอีกก็จะเปิดวันที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงโรงพยาบาลสุราษฎร์แล้วค่ะทุกคน อีกกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเพื่อที่จะไปแจ้งพี่รปภนะคะว่า เราจะมาบริจาคเลือดนะคะ เราสามารถเอารถเข้าไปจอดได้เลยนะคะทุกคน เขาไม่ให้เลี้ยวเข้าไป อ๋อ มีรถสวนออกมาค่ะ เราก็เลี้ยวเข้าทางนี้ก็ได้เนาะ เขามีรถพอดีโรงพยาบาลสุราษฎร์กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ขับรถเข้ารถออกทุกคนจะต้องระวังด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าอีกทางหนึ่งนี่ค่ะโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่ค่ะพี่เบิ้มคันนี้ค่ะ ที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าได้ มาบริจาคเลือดค่ะ ก็
กี่เดือนครั้งอะครับนี่
อะไรนะคะ
กี่เดือนครั้ง
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่หนูสะดวกตอนไหนมาบริจาค
อ๋อไม่ใช่สามเดือนครั้งเหรอ
ก็ก็ถ้าสามเดือนครั้งหนูก็มาบริจาคพี่ก็ดูหนูไม่สามารถบอกได้ว่ากี่เดือนครั้งไงเพราะมันไม่เท่ากันไง
อ๋อมัน
ค่ะ เขาก็ถามเราแปลกๆ ถามแบบกวนๆนะว่ากี่เดือนครั้ง เราก็ตอบไม่ได้นะว่าเราจะว่างกี่เดือนครั้ง เราไม่ได้กวนรปภไปใช่ไหมเนี่ย จอดรถไหนล่ะเนี่ย แค่เดี๋ยวอีหาที่จอดรถก่อนนะคะ อ่านั่นไง มีที่จอดรถแล้วค่ะ หาที่จอดรถได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่แมสอะไรให้เรียบร้อยก่อน เมื่อกี้อะพี่รปภ ขอโทษทีไม่ได้เห็นหน้าพี่รปภ เหมือนประมาณว่าที่โรงพยาบาลสุราษฎร์นะคะทุกคนเขาจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถกันใช่ไหม แต่เขาจะให้สิทธิ์คนมาบริจาคเลือดนะคะ สามารถแจ้งรปภได้ ซึ่งพอเขาดูเอกสารอีใช่ไหมคะทุกคน คืออีราจะบริจาคบางที ห้า เดือนครั้ง สาม เดือนครั้ง สี่ เดือนครั้ง แล้วพี่รปภเขาก็ถามแบบใช้สายตากวนๆนิดนึงนะ ว่ามาบริจาคกี่เดือนครั้ง อีก็เลยบอกว่าอีไม่สามารถจะตอบได้ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกวันไหนอะไรยังไงเนี่ยค่ะ เขาบอกอ้าวไม่ใช่สามเดือนครั้งเหรอก็บอกว่าแล้วแต่เราสะดวกค่ะ ถ้าสามเดือนครั้งได้ก็จะทำประมาณนั้นค่ะทุกคน เมื่อกี้ที่เราตอบคำถามกันนะไปช่างมันลบออกจากลบออกจากสมองค่ะทุกคนเพราะที่นี่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถประจำเลยค่ะ แล้วบางคนคือก็เข้าใจพี่รปภนะว่าเขาก็คือ ประมาณว่าบางคนคือโกหกอะค่ะ ว่าจะมาบริจาคเลือดแต่เขาก็ไม่ได้บริจาคเลือดนะคะ คือเขาก็มาจอดรถอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเขาไม่ต้องการ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องการที่จะวนหาที่จอดรถอะค่ะไปเดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ของเรากัน เดี๋ยวเรา ให้ดูบรรยากาศโรงพยาบาลสุราษฎร์นะคะนี่ค่ะ ตึกที่เป็นข่าวอยู่อะค่ะ ว่าสร้างหลายปีแล้วยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเนาะเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา หน้าที่ของเราคือเดินไปบริจาคเลือดก่อน เพราะมันใกล้จะหมดเวลาละ อืม ก็เช่นเดิมนะคะทุกคนเมื่อมาถึงเสร็จแล้วเราต้องกรอกนี่ค่ะ ใบซักประวัตินะคะใบสมัครผู้บริจาคเลือดนะคะ ก็วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอกรอกใบสมัครแป๊บนึงนะ ซักประวัติวัดความเข้มของเลือดผ่านแล้วนะคะ แต่มีปัญหาอยู่นิดหนึ่งว่า ความดันอีทขึ้นสูงค่ะ เพราะว่าเดินมาไกลมากแล้วก็อากาศร้อนต้องรอสักครู่ค่ะ ค่ะวัดความดันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรออยู่ด้านในค่ะ เพื่อรอถุงบริจาคเลือดแล้วก็รอคิวนะคะ เนื่องจากวันนี้คิวยาวมากค่ะทุกคน เมื่อเข้ามาข้างในนะคะ อีกก็เห็น backdrop ในการถ่ายภาพอะค่ะที่เขียนว่า love อยู่หน้าห้องบริจาคเลือดค่ะทุกคน จัดสักหน่อยค่ะไปหลายๆรูปเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้อีกก็เจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการบริจาคเลือดเลยค่ะ ซึ่งระยะเวลาที่อีใช้ในการบริจาคเลือดนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ เนื่องจากว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เลือดไหลดีมากๆเลยนะคะ ค่ะทุกคนทราบไหมคะว่าเวลาเราบริจาคเลือดนะคะ เราจะมีคาถาหรือคำอธิษฐานต่างๆในการบริจาคเลือดนะคะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปท่องคาถาบริจาคเลือดกันนะคะ ทุกคนตั้งสมาธิให้มั่นนะคะ อีไม่มั่นใจว่าเราจะต้องท่องนะโมตัสสะหรือเปล่า แต่เนื่องจากเป็นคำอธิษฐาน อีเลยตั้งใจที่จะท่องนะโมตัสสะก่อนนะคะ ไปเลยค่ะทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอให้เลือดของข้าพเจ้านี้เป็นเสมือนโอสถทิพย์ผู้ป่วยใด วงเล็บนายนิยมปานมา ที่ได้รับเลือดของข้าพเจ้านี้ ขอให้ท่านหายเจ็บ หายป่วย หายโรค หายภัย เป็นคนดี เป็นคนรักศีล มีศีล ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ และด้วยบุญกุศล บุญนี้ ขออุทิศให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร และเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกภพ ทุกภูมิ อันไม่มีประมาณไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้ท่านเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะอีทให้เห็นนะคะว่าเลือดอีทเต็มถุงแล้วนะคะกำลังรอพี่พยาบาลมาตัดสายแล้วก็ถอดเข็มค่ะ เนื่องจากวันนี้คิวยาวมากเลยนะคะ อาจจะต้องรอนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อเราทำบุญแล้วเราเต็มใจที่จะรอนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถมาบริจาคเลือดได้นะคะ ทุกๆสามเดือนนะคะ อีกย้ำเลยค่ะว่าทุกๆสามเดือนเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราเองนะคะ และหนึ่งคนให้หลายคนรับเลือดหนึ่งถุงรับได้สามคนนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเกล็ดเลือดสเต็มเซลล์นี่ยังรับได้อีกหลายคนมากเลยนะคะ และตอนนี้สภากาชาดไทยอะค่ะ เลือดกำลังขาดแคลนอยู่นะคะ ทุกคนสามารถบริจาคได้ค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนิดนึง
น่าจะฝั่งนี้
วันนี้หลายคนบริจาคเยอะมากเลยนะคะ
เต็มเร็วมาก
นี่ค่ะของอีพี่เขาเลยมาเอาเข็มออกแล้วค่ะ
เลือดเยอะ อย่าเก่ง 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 อย่า น้องนั่งนิ่งๆดิ
บีก็ตาบีบีบี
ได้ค่ะ
น้องฟังฟังก่อนหายใจลึกๆ เดี๋ยวเป็นลม
ค่ะหลังจากบริจาคเลือดเสร็จนะคะ เราก็นั่งพักแขนแล้วก็นั่งพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะปรับสมดุลร่างกายนะคะ เพื่อไม่ให้เราลุกขึ้นมาแล้วเราหน้ามืดนะคะ ก็ขำสามคนแม่ลูกตรงนี้ค่ะ แกก็หัวเราะร่อนไปเลยนะคะ คือพาลูกมาบริจาคเลือดค่ะ แล้วลูกผู้ชายทั้งลูกผู้หญิงอ่ะกลัวเข็มมากนะคะ แล้วแม่ก็เลยบอกว่าจะทิ้งระยะห่างไม่ได้นะสามเดือนอ่ะ ทุกสามเดือนต้องมาบริจาคเลือดอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็นั่งหัวเราะกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไป นี่ค่ะความสุขของคนให้ก็จะยิ้มยิ้มหน้าตาออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการบริจาคเลือดที่ไม่เครียดเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ พี่พยาบาลเขาก็น่ารักกันทุกคนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ไม่คุยเลยไม่เละๆกับนั้นนี่แหละไม่บอกเลยว่าอย่างนั้น
แป๊บเดียวเอง เส้นมันหายากนิดนึงนะคะ แต่ว่าแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวรอนั่งพักสักครู่หนึ่งแล้วก็
นี่เพราะว่าเรียนแต่ความต้องไอ้ตึงเลยนากันนะอยู่เมื่อนั้นนะ
นั่งแปะ แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้กลับบ้านละ
อยู่เมื่อไอ้นี่เหมือนแต่ อยู่
ค่ะ
อยู่เหมือนแต่บางตอน
อุมาพรทองเอียดค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย หาลวดเส้นยากมากเลยแต่พอบริจาคแป๊บเดียวเอง ขอบคุณค่ะ แค่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปกลับบ้านกัน จะเดินเอาน้ำแล้วก็ขนม เสร็จแล้วรอแล้วค่ะทุกคน ก็ ทีนี้เรามาดื่มน้ำหวาน นิดหนึ่งนะคะ ป้องกันการเพลีย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะทุกคนที่ ที่อีบริจาคอะค่ะครั้งที่ยี่สิบแปดละที่บริจาค แล้วก็ หลายครั้งหลังมาเนี่ย อีจะบริจาคให้ระบุชื่อคนไข้ โดยที่อ่าจะมีคนที่รับบริจาคเลือดอะค่ะเขาจะมารอรับอยู่ที่ หน้าธนาคารเลือดนะคะเราก็ใส่ไปในใบสมัครอะค่ะว่าเราจะสมัครให้ว่าเราจะบริจาคให้ใคร แล้วพอหลังจากเสร็จแล้วอะ เราต้องทานอะไรหวานๆเย็นๆนิดนึงเพื่อป้องกันแบบว่า ประมาณการเป็นลมการช็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ วันนี้เสร็จเรียบร้อยละ ก็ดีใจมากนะคะที่ว่า ได้บริจาคเลือดเพราะว่า เดือนนี้ค่ะเป็นเดือนเกิดอีที่ตั้งใจที่จะทำบุญแล้วก็ บุญอะไรที่เราทำเสร็จแล้ว พ่อแม่เราได้ด้วย ร่างกายของเราพ่อแม่เป็นคนให้มาค่ะ เมื่อเราบริจาคเลือดแล้วเราก็จะ เหมือนกับท่านได้บริจาคไปด้วยในความคิดนี้นะเพราะพ่อแม่เขาให้ร่างกายเรามาแล้วก็ในเดือนเกิด โอเคเดี๋ยวอีจะทานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านนะคะเพราะหมดเวลาแล้วตอนนี้โอเคค่ะ ค่ะทุกคนก็จะเป็นมุมเดิมที่จะเดินไปที่จอดรถนะคะเพราะว่าอีเราบริจาคเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะคลิปนี้ก็ เอามาให้ดูแค่นี้ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอีบริจาคเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ได้ยาแล้วก็จำนวนครั้งที่เราไปบริจาคเลือดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสามเดือนค่ะอีจะมาบริจาคเลือดวันนี้อีดีใจมากเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของอีนะคะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของอีใช่ไหมคะอีตั้งใจบริจาคเลือดแต่เราอะบริจาคเลือดเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราได้คนเดียวไม่ได้นะ ในเดือนเกิดอะนะอีจะนึกถึงพ่อแม่เป็นสำคัญเลยค่ะเพราะว่าพ่อแม่ เราเป็นคนให้ร่างกายนี้มามีความรู้สึกว่าถ้าอีบริจาคเลือดอะนอกจากเจ้าตัวที่เป็นเจ้าของร่างกายแล้วนะคะคนที่ให้กำเนิดเรามาก็ควรที่จะได้ร่างกายนี้ด้วยนะคะก็ควรที่จะได้บุญตรงนี้ด้วยคือดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็จะมีครั้ง ยี่สิบเก้า สามสิบ อะไรจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวจนกว่าเขาจะแบบบอกว่าคุณไม่สามารถบริจาคได้อีกแล้วค่ะ อีทจะทำจนถึงวันนั้น แล้วก็ครั้งต่อไปอะค่ะ ทุกคนอีทมีความประสงค์ตั้งใจที่จะบริจาคร่างกายแล้วนะคะ เนื่องจากว่าดวงตาอีทบริจาคไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้เหลือร่างกายค่ะ เพราะว่า ตายไปก็เผาอะนะ เราใช้ร่างกายเราในส่วนใดที่ยังมีประโยชน์อยู่ให้คนอื่นดีกว่า โอเค เดี๋ยวอีจะกลับบ้านแล้ว ต้องพักผ่อนแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้ตระเวนมาทั้งวันตั้งแต่หนึ่งไปถ่ายรูปไปออกบัตรประชาชนใหม่ ไป อ่ายื่นบัตรขอรับบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย จนกระทั่งมาบริจาคเลือดนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้ทำเสร็จสิ้นทั้งที่ตั้งใจจะทำแล้ว ก็ ทุกคนคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สุขใจจริงๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รถติดมาก เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย